สวัสดีครับผมอาจารย์เอก ธนกรครับซินแสรวยง่ายนะครับหรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่ายครับชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับวันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังครับในเรื่องของ วัชพืชขึ้นบ้านนะครับหรือว่าการปลูกต้นไม้ที่เป็น ไม้เลื้อยนะครับ ขึ้นสู่กำแพงบ้านรั้วบ้าน ในหลักวิชาฮวงจุ้ยเรานะครับหรือว่าขึ้นสู่ตัวบ้านเนี่ยในหลักวิชาฮวงจุ้ยถือว่าเป็นอัปมงคลอย่างมากนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับบ้านร้างนะครับมันเหมือนกับบ้านร้างหรือว่าอย่างบางบ้านเนี่ยอย่างหรือว่าอย่างบางบางพื้นที่เนี่ยอย่างรูปนี้คือตัวบ้านเนี่ย ถูกทิ้งร้างเนื่องจากว่าพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มันปล่อยร้างแล้วก็บ้านของตัวของเจ้าของภาพเองเนี่ยก็คือไม่ได้อยู่อาศัยจึงทำให้วัชพืชเนี่ยมันไต่ขึ้นมาคราวนี้เวลาที่วัชพืชไต่ขึ้นมาในหลักวิชาบอกว่าบ้านหลังนั้นได้ถูกวิญญาณเข้าครอบงำเข้ายึดแล้วนะครับวิญญาณเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันลุกล้ำเข้าไปแน่ก็คือวัชพืชวัชพืชที่เข้าไปตรงนี้ก็จะนำพาเรื่องอะไรสัตว์เลื้อยคลานเข้าสู่บ้านเรือนหลังนี้เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยดีไหมไม่ดีนะครับทีนี้ในกฎของฮวงจุ้ยครับก็บอกว่าที่รกร้างถ้าอยู่ใกล้บ้านเราจะนำพามาซึ่งสัตว์เลื้อยคลานโจรผู้ร้ายส่งผลกับฮวงจุ้ยเรื่องหนี้สินเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองพอเราทำอะไรกะว่าจะเจริญดีขึ้นจะรุ่งเรืองขึ้นมันก็รุ่งเรืองไม่ได้ครับเหมือนมันถูกถูกฉุดรั้ง ถามว่า แล้วถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ นะครับเราไปอยู่บ้านแฟนเราไปอยู่ กับพ่อกับแม่บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างเอาไว้ส่งผลกับตัวเราไหมก็ต้องบอกว่าไม่อยู่ก็ไม่ได้ส่งผล ถ้าคนอยู่อาศัยจะส่งผล ส่งผลทำให้คนบุคคลคนนั้นเนี่ยไม่ค่อยออกมาพบปะผู้คน นะมีหนี้สินลุงลังพันตัว เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณนึกที่จะปลูกต้นไม้ หรือคุณอยู่ใกล้กับบ้านรกร้าง อาจารย์ก็จะแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้คุณทำความสะอาดนะครับกำจัดวัชพืชไม่ให้มันไต่รั้วนะครับบางคนถามอาจารย์ผมเห็นตามห้างนะครับทำไมเขาถึงเอาต้นไม้เนี่ยไปปลูกเป็นกำแพงแล้วเขาอยู่แล้วดีนะคือห้างเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าห้างมันไม่ได้อยู่อาศัย นะครับห้างเป็นการทำธุรกิจการค้า แต่ที่เขาดีมันเป็นมันเป็นค่ายกลอย่างหนึ่ง มันเป็นค่ายกลในหลักวิชาเขาบอกว่าดินท่วมหัว ดินท่วมหัววัชพืชท่วมหัว ทำให้ผู้ที่ไปเดินเนี่ย หมดศักยภาพในการที่จะควบคุมตัวเองทำให้เวลาที่เข้าไปห้างแล้วเนี่ยเราก็จะซื้ออุตลุดเลยนะครับนี่คือหลักการ ต้องบอกว่าค่ายกลทางฮวงจุ้ยที่มันซ่อนอยู่ มีหลากหลายหลักวิชามากนะครับ อาจารย์ก็จะมาเล่าค่อยๆบอกไปอ่ะเอาง่ายๆว่าสิ่งที่มีอยู่ในห้าง สิ่งที่โรงแรมเขาทำเนี่ยหลายๆอย่างไม่เหมาะกับบ้านเรา ไม่เหมาะกับบ้านคนนะครับ ถ้าคุณอยากรวยนะครับ คุณอยากเฮงอยากปังนอกจากนอกเหนือจากการที่คุณทำมาหากินไป สู้เต็มที่แล้วเนี่ย ผมก็จะแนะนำว่าการจัดฮวงจุ้ยก็เป็นอีกหนึ่งหนทางนะครับ ถ้าการจัดฮวงจุ้ยประสานกับความจริง การทำหากินที่วางแผน นะ ผมก็คิดว่ามันก็จะเสริมความร่ำรวยให้กับคุณได้อย่างง่ายๆ สุดท้ายนี้ก็ถ้าคุณชอบนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอนี้ด้วย สวัสดีครับ